สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจ Xhomecar ทุกท่านนะคะ วันนี้ปุ้ยต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่มาไลฟ์ผิดเวลานิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อเช้านะคะ ติดปล่อยรถกับลูกค้านะคะ เป็น บี เอ็ม เอ็กซ์ สาม เนาะ เมื่อเช้าปุ้ยปล่อยไปแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูและกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับปุ้ยนะ และก็ทีมงานของเรานะคะ ที่ได้ขายรถดีๆหนึ่งคันนะคะ พอพี่ๆหลายๆท่านเช่นเดียวกันนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้กับเรานะคะ วันนี้นะคะใครอยากเข้ามาชมรถนะคะ เข้ามาได้ที่ซอยลาซาน สี่สิบ นะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะ รถของทางโชว์รูม Xhomecar นะคะ เรารับประกันทุกคันเลยนะว่า หนึ่งนะคะ รถจะต้องไม่จมน้ำนะคะ สอง รถจะต้องไม่ชนหนักมานะคะ สาม ทะเบียนถูกต้องนะคะ สี่นะที่สำคัญเลยเลขไมล์จะต้องแท้นะคะ เหมือนรถด้านหลังของปุ้ยนะคะ ก็จะได้ซับคุณภาพนะคะที่พี่เอ็กซ์ให้นะคะ ไปกับตัวรถทุกคันเลยนะคะ คือสปาสีนะคะ สปาภายในนะคะ รวมถึงเคลือบแก้วให้อีกมูลค่า สองหมื่น บาทนะคะ เช่นรถด้านหลังของปุ้ยคันนี้นะคะ เป็นรถ ครอบครัวนะ เจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วก็เป็นรถผู้บริหารนะคะ หลายๆที่นิยมใช้นะ ผู้บริหารชื่อดังแบบเขาเรียกอะไร ผู้บริหารหลายๆท่านคนดังในเมืองไทยของเรานะคะ นิยมใช้นะ เป็นเจ้าเบนซ์วีโต้นะคะ เครื่อง สามพัน นะ ปุ้ยบอกก่อนเลยคันนี้นะ ไม่ใช่เครื่อง สองพันสอง นะ หายากนะ แล้วก็ ไม่ฉุดเครื่องนะคะ คันนี้เครื่อง สามพัน นะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะกินน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวปุ้ยพาชมนะว่ารถออก ออกป้ายแดงนะ สามล้านกว่านะ รวมกับมูลค่านะคะ ที่ตกแต่งภายในนะ อีก ห้าแสน นะ รวมแล้วเกือบ สี่ ล้านบาทเลยนะคะ ก็พามาชมเลยแล้วกันนะคะ กับเจ้านะคะ เบนซ์วีโต้นะ หนึ่งสองสอง นะคะ เป็นรุ่นของเขานะคะ เครื่อง สามพัน ดีเซล ซี ดี ไอ ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ ชมด้านหน้าของเขานะคะ พูดถึงแล้วเขาเป็นตัดมาเป็นหน้าสั้นนะ เวลากลับรถนะคะ ปุ้ยว่าง่ายสะดวกนะ ไม่ต้องเผื่อ ช่วงหน้าเยอะนะคะ ด้านหน้าก็ตัดแต่งคมมากระจังด้านหน้านะคะ เป็นตาเบนซ์ขนาดใหญ่นะ แล้วก็คาดมาเป็นสีดำ สีดำด้านนะคะ สองเส้นขนาดใหญ่นะคะ มาดูตัวตาไฟนะ พูดแล้วไฟนะคะ ก็มาเป็นไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟสปอตไลท์นะคะ พูดถึงด้านหน้านี่ออกแบบมาได้สวยนะ แล้วก็เก๋นะคะ มาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า ขอบลายเส้นนะคะ ความยาวของตัวรถนะ พูดถือว่าเป็นรถครอบครัวนะคะ และก็เป็นรถผู้บริหารนะ นักธุรกิจอันดับต้นๆของเมืองไทยนะคะ ใช้งานอยู่หลาย หลายท่านนะ ราคาเกือบสี่ล้านนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังราคานะคะพร้อมๆกันนะขอบเส้นลายข้างก็ดูมีมิตินะคะ รถดูไม่ได้ขับดูยากนะเป็นรถที่ไม่ได้มีความ เขาเรียกอะไรเป็นมาตรฐานปกตินะคะความยาวของเขานะส่วนด้านข้างนะคะมาดูที่ขอบ ล้อกันบ้างนะคะ ล้อตัวนี้นะคะก็ ออกแบบแม็กนะคะการนะคะให้ดูมีความแบบ เวลาเราใช้งานนะคะมีความแน่นนะเกี่ยวกับตัวล้อนะคะเวลาเดินทางไปไหนนะคะเกาะติดถนนนะ อ่าปุ้ยยังไม่ได้บอกขอบไปเนาะคันนี้เป็นล้อขอบ เดี๋ยวนะคะคันนี้ขอบสิบเจ็ดนะคะ อ่าเป็นขอบสิบเจ็ดนะคะ รถถือว่าแม็กเขา ออกแบบกับตัวรถมาได้สมบูรณ์นะคะสมรรถนะดีไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียวนะเดี๋ยวปุ้ยมาพูดให้ฟังอีกทีนึงแต่ให้พี่ๆแฟนเพจของเรานะคะได้ดูรถนะ นี่บอกก่อนเลยว่านี่แค่ปัดสีดูดฝุ่นนะคะยังไม่ได้ทำการสปาให้นะแต่ถ้าได้ ครบสูตรนะคะคุณภาพที่พี่เอ็กซ์ใส่ให้ไปนะไม่ต้องห่วงเลยกริปแน่นอนนะคะนี่ สภาพของเรานะที่เป็นรถคัดเข้ามานะปุ้ยให้เบาะหน้าไปแปด แปดสิบห้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ภายในเบาะหนังเป็นสีครีมนะแบบออกเนี่ยเบาะมองแล้วสบายตานะคะ และห้องโดยสารด้านหลังนะคะ มีห้องกว้างขวางนะพื้นที่ใช้สอยนะคะเยอะมากทีเดียวเลยนะคะนี่คือสภาพหนังเบาะนะคะ ด้านหลังนะ เป็นเบาะปรับคู่หน้าไฟฟ้านะคะ ผู้บริหารใช้ได้นะคะหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะที่อายุ เยอะแล้วเนาะห้าหกสิบขึ้นอย่างนี้นะคะไปกับเรานะออกต่างจังหวัดนะคะปุ้ยถือว่าให้ความสะดวกสบายนะคะสำหรับเจ้า VITO นะคะเครื่อง สามพัน ดีเซลนะคันนี้ปุ้ยย้ำเลยว่าเครื่อง สามพัน นะหายากนะคะปกติแล้วเราจะเห็นในท้องตลาดเป็นเครื่อง สองพันสองร้อย นะ แล้วก็ไปต่างจังหวัดนี่ไม่ต้องห่วงเลยการขับเคลื่อนการเร่งเครื่องนะคะถือว่าดีเยี่ยมเลยเดี๋ยวปุ้ยบอกก่อนว่าด้านหน้าตรงนี้นะคะของปุ้ยนะเป็นตัวคาร์ซีทของเด็กนั่งได้นะคะมีตัวล็อกให้นะคะเป็น belt นะคะ สามารถ ให้น้องๆนั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ มีเป็นที่นั่งให้น้องๆสองฝั่งนะแล้วก็เดี๋ยวปุ้ยมาเปิดเครื่องเสียงให้ฟังอีกทีนึงนะคะตรงนี้เป็นลิ้นชักเก็บของนะให้ปุ้ยพาดูออปชั่นภายในก่อนนะคะตรงนี้มีรีโมททีวีนะคะความสะดวกสบายความบันเทิงของตัวรถนะคะมี มีทีวีมีวิทยุให้นะคะเดี๋ยวเดินไปนั่งข้างหลังให้พี่ๆดูนะคะว่า เวลาไปกับครอบครัวนะมีเด็กๆไปนะคะ น้องๆนั่งข้างหลังได้นะคะพื้นที่กว้างอยู่พอสมควรนะคะออกต่างจังหวัดได้เลยสบายๆนะด้านหลังนะคะเข้ามานิดนึงนะคะเผื่อให้พี่ๆเขาได้เห็นเนาะค่ะตากล้องเข้ามาเลย อ่าตรงนี้นะคะมีที่วางนะคะแก้วน้ำนะคะแล้วก็ วางขนมนิดหน่อยนะคะเผื่อน้องๆทานข้าวนะคะบนรถได้ด้วยนะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็มีที่วางแก้วเพิ่มขึ้นนะคะ ออกแบบมาเก๋ๆนะ แอบซ่อนมาได้อย่างลงตัวนะคะ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้นะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ ทุกจุดของผู้นั่งเลยนะคะ สีนะสภาพภายในสีก็ให้ความสบายตานะคะ เดินเข้าออกง่ายสะดวกนะคะ มาดูตรงนี้บ้างนะคะ ตรงนี้เขาก็แอบมาเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ ให้กับเรานะ อีกอันนึงนะคะสาวางแก้วน้ำแล้วก็มือถือหรือของทานเล่นตรงนี้ได้ได้นะคะ พับเก็บง่ายๆแบบนี้นะคะ อ่าส่วนช่องประตูด้านข้างนะคะ เขาก็จะมีที่วางช่องน้ำให้อีกเนาะ มีหลายๆท่านสงสัยว่า วีโต้นะคะ ที่ปิดเปิดอัตโนมัติอยู่ตรงไหนนะคะ อยู่ตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ ไม่ได้อยู่ตรงที่จับเปิดประตูนะ แต่จะไปอยู่แอบอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยพาไปดูห้องเก็บสัมภาระนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูออปชั่นนะ เครื่องเสียงนะคะ ตรง ห้องโดยสารตรงกลางนี้นะคะ คอนโซลกลางของเขานะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บสัมภาระกันก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับปุ้ยนะคะ แต่ตอนนี้ปุ้ยอยากได้แอร์ติดตัวมากเลยค่ะ เหงื่อไหลนะ แต่ไม่ต้องห่วงเลยอยากพาชมรถเข้าใหม่นะ แล้วก็ได้คุณภาพของโชว์รูม Xhomecar นะคะ ที่พี่เอ็กคัดแล้วนะ ตอนนี้รถเหลือน้อยมากนะคะ แต่ก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ในมาตรฐานของโชว์รูม Xhomecar นะคะ พี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ยัง รถทุกคันเรายังคัดและได้มาตรฐานของเราอยู่นะคะ ด้านท้ายของเจ้า เบนซ์วีโต้นะคะ เขาก็มีสัญลักษณ์รุ่นนะคะวีโต้นะ หนึ่งสองสอง ซี ดี ไอ ปี สองพันสิบสอง เครื่องยนต์ สามพัน ดีเซลนะคะ ไฟท้ายนะ ออกแบบมาได้ความยาวนะคะ เด่นชัดแน่นอนนะคะ ด้านหลังนะ มาดูห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ ปุ้ยลืมบอกไปว่าเขามีกล้องมองหลังให้นะคะคันนี้นะ แล้วปุ้ยขายพร้อมทะเบียนนะคะ พอพอนะคะ สามเจ็ดสามสามนะคะ เราขายพร้อมทะเบียนเลยนะคันนี้นะคะ อ่า เข้ามาดูนะคะ หลายๆท่านห่วงนะว่าห้องเก็บสัมภาระจะเก็บได้เยอะไหม ไปกันเป็นครอบครัวหลายๆท่านนะคะ จะเก็บของพอไหม ปุ้ยบอกเลยว่า สามารถนะคะ เลื่อนนะเบาะตามรางนะคะ ความเหมาะสมที่เราจะไว้ได้นะ ถ้าสมมติว่าอย่างปุ้ยร้อยห้าสิบก็จะใช้พื้นที่ในการวางขาด้านในไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ถ้าคนร้อยแปดสิบนี่ปุ้ยถือว่าก็ยังวางสบายนะ และเลื่อนเบาะไปได้อีกนะคะ เราก็จะสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะกว่านี้นะคะ ถือว่าห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนี่ถือว่าโอเคเลยสำหรับเจ้าวีโต้คันนี้นะคะ ฝาท้ายไม่ได้หนักมากจนเกินไปนะคะ ปุ้ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะ ก็ยังพับเก็บได้ง่ายสะดวกนะคะ อ่ะเรามาดูฝั่งนี้นะคะ ปุ้ยบอกเลยนี่สภาพนี่ยังไม่ได้มีการสปาเคลือบแก้วนะคะ รถยังเงาวิ้งขนาดนี้เพราะว่าเป็นรถคัดของโชว์รูม X Home Car นะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งนะ อ่า เดี๋ยวปุ้ยขอสตาร์ทเครื่องแป๊บหนึ่งนะคะ จะได้เปิดทีวีนะคะ คอนโซลด้านหลังให้พี่ได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานพาเข้าไปดูเบาะฝั่งด้านขวากันก่อนนะคะ สภาพการใช้งานเดิมจากเจ้าของเดิมนะ ว่าพี่เอ็กซ์นะคะ และทีมงานเราไปคัดมากับมือเลยนะ รถมีประวัติเช็คได้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับปุ้ยเข้ามาได้นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ อยากทราบข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถวีโต้เบนซ์วีโต้คันนี้นะคะ หรือคันอื่นๆของโชว์รูม X Home Car นะคะ ตัวนี้นะคะ มีกระจกกั้นกลางนะ ปุ้ยบอกเลยให้ความเป็นส่วนตัวนะคะ ถ้าพี่ๆนะคะ มีคนขับรถนะ แล้วไปกันแบบทีมผู้บริหารนะคะ เราก็สามารถปิดกระจกกั้นกลางนะคะ เพื่อไม่ให้คนขับรถของเราได้ยินเกี่ยวกับธุรกิจของเรานะคะ และนะคะ ถ้าเราไปกันครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขับนะคะ เราก็กดลงได้นะคะ เพื่อให้ดูกลมกลืนไปด้วยกันนะคะ เป็นครอบครัวไม่ต้องแบ่งโซนนะ แล้วก็เป็นรถที่ข้างในกว้างมากจริงนะคะ อ่า เดี๋ยวนี้มันให้ดูทีวีก่อนนะคะ เรามีทีวีให้นะ ถือว่าจอใหญ่นะคะ พอสมควรเลยทีเดียวด้านหลังเห็นเด่นชัดนะคะ เครื่องเสียงฟังชัดนะ แปดจุดนะคะ ต้องกด อ่า ต้องกดไฟก่อนนะคะ การใช้งานนะ ปุ้ยถือว่าความบันเทิงของเขามาได้ครบนะคะ ออกแบบตกแต่งด้านหลังมาได้มีความหรูความกว้าง เบาะหนังแท้นะ แต่รู้สึกว่านั่งนุ่มสบายนะคะสำหรับปุ้ยนะ ออกเดินทางต่างจังหวัดนี่คงสบายมากเลยนะคะ แต่ปุ้ยก็ใช้รถครอบครัวอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าไปไหนนะคะ กับครอบครัวนะคะ ก็สะดวกสบายเนาะ คุณพ่อคุณแม่นั่งได้นะคะ เดินทางออกต่างจังหวัดไกลๆกับเราไม่มีบ่นแน่นอนนะคะอ่าเดี๋ยวปุ้ยพาไปชมเลขเครื่องนะคะ อันนี้ให้พาเห็นแล้วเนาะว่าเขาตกแต่งภายในแบบ VIP นะคะของวีโต้นะ เกือบ ห้าแสน บาทนะ คุ้มแน่นอนนะคะ ออกห้างป้ายแดงเกือบ สี่ ล้านนะ แต่ตอนนี้นะคะ ราคาเหลือล้านต้นๆนะ ถ้าถูกใจพี่ๆคนไหนนะคะ โดนใจโดนฝันแล้วนะ รอฟังราคากับปุ้ยสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์นะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง กิโลเท่านั้น ตกต่อวันนะคะ วิ่งไม่ถึง สี่สิบ กิโลนะ ถ้านี่คือรถบ้านรถครอบครัวที่ใช้งานได้จริงนะคะ ตก สี่สิบ โลนี่ถือว่าน้อยมากจริง เหมือนการแค่ขับรถไปผู้บริหารนะคะ ใช้รถไปทำงานแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นด้านหน้าสำหรับผู้ขับนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถปรับปุ่ม control ได้จากด้านหน้าเนาะ ด้านซ้ายก็เป็นหน้าจอนะคะ ด้านขวาก็จะเป็นแบบเพิ่มปุ่มเสียงรับโทรศัพท์ได้นะคะ ส่วนช่องแอร์ตรงนี้นะคะ มีปรับสองช่องนะคะอ่าแอร์เปิดแอร์ก่อนนะคะ จะได้ไม่ร้อนเนาะ เพิ่มได้นะคะ อุณหภูมิความตามเหมาะสมนะ อุปกรณ์หน้าหน้าตรงนี้นะคะ คอนโซลกลางตรงนี้ก็สามารถปรับได้เลยนะคะ ตามความเหมาะสมวางตำแหน่งมาได้ใช้งานง่ายนะคะสำหรับเจ้า Benz VITO ปี สองพันสอง คันนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งนะ เดี๋ยวพี่ๆคิดว่าเป็นเครื่อง สองพันสอง แต่เครื่อง สามพัน นะคะ คันนี้นะคะ เกียร์นะคะ อ่า เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ อุปกรณ์การใช้งานด้านบนสามารถปรับจากด้านสั่งงานของด้านหลังได้นะคะ ไฟเฟยใช้ได้ครบทุกอันนะ อ่า ตรงนี้นะคะ มีที่ส่องกระจกให้มีไฟให้ด้วยนะคะ ถือว่าสภาพโอเคมากเลย นี่ยังไม่ได้สปาแบบขั้นตอนคุณภาพของโชว์รูม Xhomecar นะคะ สภาพรถยังสวยขนาดนี้รถคัดนะคะ ไม่แท้นะ บอกไปแล้วนะคะ ว่าเจ้าของเดิมใช้เพียงแค่วันละ สี่สิบ กิโลเท่านั้นนะต่อวันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตลงไปเปิดข้างล่างนะคะ ห้องเครื่องนะ ดึงทีเดียวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวให้น้องรอด้านหน้าได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ออกห้างเกือบสี่ล้านนะคะ รวมออกห้างนะสามล้านกว่า พร้อมตกแต่งนะคะ พร้อมตกแต่งอีกเกือบห้าแสนรวมๆแล้วเกือบสี่ล้านเลยนะคะสำหรับเจ้า เบนซ์วีโต้คันนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวปุ้ยขอเปิดห้องเครื่องก่อนนะคะ เบนซ์วีโต้รุ่นหนึ่งสองสองนะคะ นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามพันหก สูบนะคะ สองร้อยสี่ แรงม้านะ ถือว่าประหยัดน้ำมันกว่าเครื่อง สองพันสอง นะคะ เพราะว่ามีขนาดใหญ่นะ ทำให้มีความจุเยอะกว่านะคะ ไม่ต้องออกแรงกระชากลากถูเหมือนกับเครื่อง สองพันสอง นะคะ บอกแล้วว่ามีฝุ่นนิดหน่อยนะ เพราะว่าถ้าได้ทำการสปานี่เหมือนใหม่ป้ายแดงนะ ปุ้ยบอกเลยว่าทีมงานเราใส่ใจและใส่คุณภาพไปกับตัวรถของเราทุกคันนะคะ เดี๋ยวปุ้ยขอปิดก่อนนะคะ เครื่องยนต์แบบนี้นะคะ กับรถที่โชว์รูม Xhomecar นะคะ คัดมาให้แล้วนะ ออกห้างรวมตกแต่งเกือบ สี่ ล้านนะคะ แต่วันนี้นะคะ Xhomecar นะคะ เราขายเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะ จัดไฟแนนซ์นะคะ ได้ถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะคะ ส่งเริ่มต้นสบายๆนะคะ เพียง สองหมื่นสามพัน บาทนะคะ สองหมื่นสอง สองหมื่นสามพัน นะคะ ประมาณนี้นะคะ กับดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ สามจุดหก นะ เป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ พี่ๆอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทักปุ้ยเข้ามาได้นะคะ พี่อยากจัดไฟแนนซ์เท่าไหร่ อยากดาวเท่าไหร่นะคะ ส่ง สี่ ปี ห้า ปีนะคะ ก็ทักปุ้ยเข้ามาได้นะคะ วันนี้นะสำหรับรถเบนซ์ วีโต้นะคะ หนึ่งสองสอง ซี ดี ไอ เครื่อง สามพัน ดีเซลนะคะ เกียร์ออโต้คันนี้นะ ปุ้ยย้ำราคาอีกครั้งนะคะ เพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะ หายไปหลายล้านเลยทีเดียวนะคะ เราก็จะได้รถครอบครัวนะคะ รถผู้บริหารชื่อดังหลายๆท่านในเมืองไทยนะคะ เลือกใช้นะ เป็นรถที่น่าใช้มาก เป็นรถยุโรปนะคะ ที่ให้ความสมรรถนะที่ดีเยี่ยมนะคะ แล้วด้านหน้านะ วิสัยทัศน์ดีเยี่ยมมากเลยทีเดียว เครื่องยนต์ สามพัน ย้ำนะคะ เครื่องยนต์ สามพัน นะ หายากนะคะ ในไทยนะ มาจับต้องได้นะคะ ถ้าถูกใจแล้วนะคะ ตรงตามฝันพี่ๆนะคะ รถมือสองนะคะ ดีๆ มีคันเดียวนะ ไม่ได้มีหลายคันนะคะ ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ได้ที่ซอยลาซาน สี่สิบ นะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่ เปิดทุกวันนะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะคะ จนถึง หกโมงเย็นนะคะ ปุ้ยฝากติดตามนะคะ ในเพจ Xhomecar นะคะ หรือใน ไลน์ แอด Xhomecar นะคะ ก็จะได้ติดตามรถดีๆนะคะ ที่พี่เอ็กซ์นะคะ และทีมงานคัดสรรนะคะ มาให้พี่ๆนะคะ เผื่อถูกใจใครนะคะ ตรงตามรุ่นที่ตัวเองต้องการนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาใน inbox เพจ Xhomecar ได้นะคะ ปุ้ยฝากคุณตอยนะคะ ในการไลฟ์สดรถคุณภาพ Xhomecar นะคะ วันจันทร์พุธศุกร์นะคะ หนึ่งทุ่มตรงนะคะ และปุ้ยนะคะ วันอังคารพฤหัสและวันเสาร์ สิบโมงเช้านะคะ ส่วนพี่เอ็กซ์นะคะ อยู่ในช่อง YouTube นะคะ พาดูนะคะ ทุกซอกทุกมุมนะคะ ทุก ทุกรายละเอียดของตัวรถจริงๆนะคะ อยู่ใน YouTube นะคะ รายการเชื่อ เอ็กซ์ สี่ ค่ะ ที่มีแต่รถสวยปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ฝากด้วยนะคะ วันนี้ปุ้ยขอลาไปกับเจ้าวีโต้นะคะ เบนซ์วีโต้นะ เครื่อง สามพัน ดีเซลนะคะ รุ่นของเขาก็ หนึ่งสองสอง ซี ดี ไอ นะคะ วันนี้ขอลาพี่ๆไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ รถน่าใช้นะคะ มีคันเดียวนะคะ รีบมาจับจองค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ